ณดินแดนชื่อว่าออโรรา เป็นอาณาจักรที่มีเวทมนต์อยู่ในทุกสิ่ง สายลม เสียงเพลง และแม้แต่ในหยาดฝนที่ถูกต้องใบไม้ ทุกคนในออโรราเกิดมาพร้อมพลังบางอย่าง แต่พลังนั้นจะตื่นขึ้นเมื่อพวกเขาเข้าใจหัวใจของตนเอง เด็กหญิงชื่อ ลูน่า อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมทะเลสาบแห่งแสง เธอมีผมสีเงินดั่งดวงจันทร์ และดวงตาสองสี ข้างหนึ่งฟ้า ข้างหนึ่งดำ มักถูกคนในหมู่บ้านล้อว่าเป็นลูกครึ่งเงา เพราะไม่มีใครรู้ว่าแม่ของเธอเป็นใคร วันหนึ่ง ลูน่าเห็นแสงประหลาดพุ่งลงจากท้องฟ้า ดาวตกขนาดใหญ่ตกกลางป่า เธอตัดสินใจวิ่งตามไปดู ในหลุมที่ดาวตกกระแทก มีคริสตัลสีทองส่องแสงระยิบระยับอยู่ ข้างในมีเด็กชายคนหนึ่งหลับใหล เขาสวมชุดนักรบ แต่มีปีกสีดำที่แตกหักอยู่ข้างหนึ่ง ลูน่าเอื้อมมือแตะคริสตัล แล้วแสงสว่างวาบขึ้นทั่วป่า เด็กชายลืมตาขึ้น เจ้าปลุกข้าทำไม ฉันไม่รู้ ฉันแค่คิดว่าเจ้าจะหนาว ข้าคือใคร ผู้พิทักษ์แห่งเงา เขากล่าวเสียงเรียบ อาณาจักรแห่งแสงกำลังจะดับสูญ และเจ้าคือกุญแจที่จะเปิดทางใหม่ ลูน่างงงวย แต่ก่อนจะถามอะไร เสียงคำรามของอสูรแห่งความมืดดังขึ้นจากข้างหลัง พื้นดินสั่นสะเทือน พวกมันออกล่าแสงสุดท้ายของโลก ไคจับมือลูน่าแล้วไล่เวสร้างทางเงาขึ้น พวกเขาวิ่งผ่านป่าที่ต้นไม้เคลื่อนที่ได้ ดอกไม้ร้องเพลง และแม่น้ำสามารถพูดได้ ทำไมเจ้าถึงช่วยข้า ลูน่าถาม เพราะแสงของเจ้าทำให้ข้าไม่ลืมความอบอุ่นของโลกใบนี้ ไคตอบ แต่จงจำไว้ว่า แสงและเงาไม่ควรอยู่ร่วมกัน เว้นแต่หัวใจทั้งสองจะกลายเป็นหนึ่งเดียว พวกเขามาถึงวิหารแห่งดวงดาว สถานที่เก็บผลึกดวงจันทร์ ซึ่งเป็นพลังสุดท้ายของอาณาจักรแสง หากมันดับลง โลกจะกลืนด้วยเงา แต่ในวิหารมีผู้พิทักษ์คือ อัศวินแห่งแสง ร่างสูงในเกราะทองคำ เขาคือพี่ชายของลูน่าที่เธอไม่เคยรู้จัก ถูกพรากไปตั้งแต่ยังเด็ก เจ้าคือเงาที่จะทำลายแสง เขาชี้ดาบใส่ไค ไม่ใช่ เขาช่วยข้านะ ลูน่าร้อง แต่เสียงของเธอถูกกลืนด้วยพายุเวทมนต์ที่ประสานกันของแสงและเงา ลูน่าเห็นภาพอดีต แม่ของเธอเป็นผู้หญิงแห่งแสง ส่วนพ่อคือเจ้าแห่งเงา ทั้งสองถูกห้ามรักกัน แต่ความรักได้ให้กำเนิดเธอ ผู้ครึ่งหนึ่งของทั้งสองโลก เธอตระหนักขึ้นว่า พลังของเธอคือ การรวมแสงและเงาให้เป็นหนึ่งเดียว ลูน่ายกมือขึ้น เรียกพลังทั้งสองเข้าหากัน จนเกิดเป็นแสงเทาที่บริสุทธิ์ที่สุด มันไม่เผาผลาญ ไม่ดับมืด แต่ส่องประกายอ่อนโยนเหมือนรุ่งอรุณหลังพายุ ความมืดไม่ใช่ศัตรูของแสง มันคือที่พักของแสงในยามเหนื่อยล้า เธอกล่าว พลังของเธอทำให้แสงและเงาในโลกหลอมรวมกันอีกครั้ง ป่าที่เคยเหี่ยวเฉากลับมาเบ่งบาน น้ำในทะเลสาบใสสะอาด และดวงดาวกลับมาส่องแสงอีกครั้ง ไคยิ้มให้ลูน่าว่า เจ้าทำได้แล้วลูน่า แล้วเจ้าจะไปไหน ข้าคือเงา เมื่อมีแสง ข้าก็จะอยู่เสมอ แม้เจ้ามองไม่เห็นก็ตาม เขาพูดพลางละลายหายไปในลำแสง ลูน่ามองท้องฟ้า เห็นรอยยิ้มของเขาในดวงดาว หลายปีผ่านไป ลูน่ากลายเป็นราชินีแห่งออโรรา ผู้สร้างสมดุลระหว่างความสว่างและความมืด เธอสอนให้ผู้คนรู้ว่า สิ่งที่ต่างกันไม่ได้มีไว้ทำลายกัน แต่มีไว้เติมเต็มกัน ทุกค่ำคืน ดวงจันทร์และเงาบนพื้น ยังคงเต้นรำไปพร้อมกัน เหมือนหัวใจของลูน่าและไคที่ไม่เคยแยกจากกันเลย